สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยซีซั่นเด็ก หกเก้า ค่ะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ part ชีววิทยา วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องของการรักษาดุลยภาพกับการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ค่ะ สำหรับขอบเขตเนื้อหานะคะ ก็จะมีสองส่วน คือการรักษาดุลยภาพของร่างกาย และกลไกในเรื่องของการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ค่ะ สำหรับการรักษาดุลยภาพของร่างกายหรือ homeostasis ที่เราจะเรียนกันจะมีอยู่สามส่วนด้วยกัน ก็คือกลไกในการรักษาสมดุลน้ำและสารในร่างกาย การรักษาดุลยภาพของกรดเบสของเลือด และกลไกการรักษาสมดุลของอุณหภูมิภายในร่างกายค่ะ มาดูที่ตัวอย่างนะคะที่เป็นโจทย์สำหรับเรื่องนี้ ข้อแรกค่ะ การทดลองศึกษาเปรียบเทียบลักษณะภายในเซลล์ของรากแหนที่แช่ในสารละลายสีสองชนิด ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ได้ผลการทดลองดังนี้ ชนิดของสารละลายชนิด A ค่ะ ลักษณะภายในเซลล์ของรากแหนไม่มีการเปลี่ยนแปลง ในขณะที่ชนิดของสารละลายชนิด B ค่ะ พบสารละลายสีชนิด B ภายในเซลล์นะคะ สำหรับการที่เราจะทำโจทย์ข้อนี้ได้ความรู้พื้นฐานที่เราจะต้องมีก็คือ ต้องรู้ก่อนว่าสีที่ละลายในลิพิดจะลำเลียงเข้าสู่เซลล์ได้ แต่สีที่ไม่ละลายในลิพิดจะไม่สามารถลำเลียงเข้าสู่เซลล์ ดังนั้นนะคะ ตามโจทย์บอกว่าสารละลายสีชนิด B เราพบได้ภายในเซลล์ ข้อที่สรุปได้ถูกต้องก็ต้องตอบข้อ ข้อสาม ถูกไหมคะ ก็คือสารละลายสีชนิด B สามารถละลายได้ในลิพิด ค่ะ สำหรับการทดลองค่ะ เพื่อศึกษาสมบัติของการเป็นเยื่อเลือกผ่านของเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ อ่า ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์ที่เราเจอเมื่อสักครู่นี้ เป็นการเตรียมสไลด์รากแหนค่ะ แล้วก็ศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ จะเห็นว่าเมื่อเรานำเอารากแหนเนี่ยไปแช่ในสี neutral red นะคะ กับเปรียบเทียบ กับรากแหนปกติ กับอีกกรณีหนึ่งนำไปแช่ในสีผสมอาหารสีแดงนะคะ แล้วดูเปรียบเทียบผลกัน เราจะพบว่าสี neutral red เนี่ยสามารถที่จะเข้าสู่เซลล์ของรากแหนได้ค่ะ และเราพบว่าสี neutral red เนี่ยสามารถละลายได้ในลิพิดนะคะ ส่วนสีผสมอาหารเนี่ยไม่ละลายในลิพิด แต่เมื่อเวลาที่เรานำเอาเซลล์รากแหนค่ะ ไปผ่านการแช่ในแอลกอฮอล์ ผลการทดลองเปรียบเทียบได้แบบนี้เลยค่ะ จะเห็นว่าพอเราผ่านการแช่รากแหนในแอลกอฮอล์แล้วนะคะ แล้วทดลองอีกครั้งหนึ่ง พบว่าสีผสมอาหารสีแดงเนี่ยสามารถที่จะผ่านเข้าไปในเซลล์ได้ค่ะ ดังนั้นบ่งบอกได้ว่าตอนที่เราแช่แอลกอฮอล์แล้วเนี่ยสามารถย้อมติดสีได้ทั้งสี neutral red และสีผสมอาหารสีแดงเลย จึงเป็นการสรุปได้ว่าแอลกอฮอล์เนี่ยละลายลิพิดในเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ แล้วทำให้โครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยเสียหาย สีผสมอาหารจึงสามารถผ่านเข้าสู่เซลล์ได้ภายใน รากแหนเนี่ยจึงสามารถที่จะย้อมติดสีได้นะคะ อ่าลองดู ข้อสอบนะคะอีกข้อหนึ่งที่ต่อเนื่องจากข้อเมื่อสักครู่นี้ค่ะ การทดลองเปรียบเทียบเหมือนเดิมเลย แต่ปรับโจทย์ว่าถ้านำเอาส่วนของรากแหน ที่แช่ในเอทิลแอลกอฮอล์ มาแช่ในสารละลายสีชนิด A แล้วพบว่าสารละลายสีชนิด A เนี่ยเข้าสู่ภายในเซลล์ได้ จะสรุปผลการทดลองได้อย่างไร จากที่เห็นตัวอย่างของการทดลองนะคะ ข้อนี้ จะต้องตอบข้อ ข้อ สี่ นะคะ ก็คือแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะทำให้เยื่อหุ้มเซลล์เกิดความเสียหายค่ะ แล้วสารละลายสีชนิด A จึงเข้าสู่เซลล์ได้ นะคะสำหรับการทดลองเป็นการบ่งชี้ถึงโครงสร้างของเยื่อหุ้มเซลล์ อ่าก็คือ cell membrane หรือ plasma membrane นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยโครงสร้างก็คือมีฟอสโฟลิปิด bilayer ค่ะ อ่าก็คือมีส่วนที่เป็นโมเลกุลของฟอสโฟลิปิดเรียงตัว สอง ชั้นนะคะ หันส่วนที่เป็น polar head ออกด้านนอก แล้วก็มี non-polar tail หันเข้าด้านในนะคะ จากสมบัติตรงนี้ จะมี คุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่านนะคะ ที่เราเรียกว่าเป็น selective เป็น selectively permeable membrane ค่ะ และจะทำหน้าที่ในการควบคุมการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์นะคะ นอกจากโมเลกุลของฟอสโฟลิปิด bilayer แล้ว นักเรียนจะเห็นจากภาพว่ามีโมเลกุลของโปรตีนที่แทรกอยู่ด้วย รวมถึงคาร์โบไฮเดรต ซึ่งสายของคาร์โบไฮเดรตนี้ถ้าประกอบอยู่กับโปรตีนเราก็จะเรียกว่าเป็นไกลโคโปรตีนค่ะ แต่ถ้าสายของคาร์โบไฮเดรตประกอบอยู่กับ ส่วนของลิพิด เราก็จะเรียกว่าเป็นไกลโคลิพิดนะคะ และถ้าดูจากภาพเห็นว่ามีคอเลสเตอรอลประกอบอยู่ด้วยค่ะ เราเรียกโครงสร้างในลักษณะนี้เป็นตัวแบบจำลองนะคะ แบบจำลองแบบ Fluid Mosaic Model นะคะ อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างโจทย์อีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อที่สาม จากภาพนี้ค่ะ เป็นการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์นะคะ และโจทย์ถามว่า A คือสารชนิดใด และลำเลียงเข้าสู่เซลล์ด้วยวิธีการใด แล้วก็มี ตัวเลือกนะคะที่เป็นชนิดของสารมาให้ค่ะ แล้วก็พูดถึงรูปแบบการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์ กระบวนการ Active Transport คืออะไร กระบวนการ Active Transport นะคะ ก็คือการลำเลียงสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของอนุภาคสารจาก น้อยไปมาก เห็นไหมคะ ก็คือกลับทิศทางจากการแพร่ปกติ ดังนั้นก็ต้องมีการนำเอาพลังงานจากเซลล์เนี่ยเข้ามาช่วย แล้วก็อาศัยโมเลกุลของโปรตีนเป็นตัวพาด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นการลำเลียงสาร จากบริเวณที่มีความเข้มข้นของอนุภาคสารจากน้อยไปมาก ซึ่งข้อนี้ไม่ใช่ตามภาพคือจากมากไปน้อย นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นการแพร่แบบ facilitate เป็นยังไง facilitate diffusion ค่ะ จะเป็นการลำเลียงสารผ่านโปรตีนลำเลียงนะคะ ที่แทรกอยู่ที่เยื่อหุ้มเซลล์ นะ จะต้องเป็นสารที่มีความจำเพาะนะคะ อย่างเช่น การนำเอากลูโคสเข้าสู่เซลล์เม็ดเลือดแดงค่ะ อาศัยโปรตีนลำเลียงนะคะ ซึ่งถ้าตามโจทย์ข้อนี้ไม่ได้อาศัยโปรตีนลำเลียงค่ะ ดังนั้นอีกวิธีหนึ่ง ก็คือในเรื่องของการแพร่ แบบธรรมดา ก็คือ simple diffusion นะคะ จะเห็นว่า simple diffusion เนี่ยมันคือการลำเลียงสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของอนุภาคสารมากไป น้อยเห็นไหมคะ นะจะลำเลียงไปจนถึงกระทั่ง เอ่อเป็นสภาวะที่สมดุลนะคะ แต่เป็นสมดุลแบบ Dynamic Equilibrium นะคะ อ่าก็คือมีการลำเลียงสารจากมากไปน้อยและผ่านทางเยื่อหุ้มเซลล์ได้ สารที่สามารถผ่านเข้าสู่เซลล์ได้ด้วยวิธีนี้ จะต้องละลายได้ในลิพิดนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่น กรดไขมันนะหรือว่าวิตามินที่ละลายได้ในไขมันนะคะ เอ ดี อี เค อ่ะ หรืออาจจะเป็นสารที่ถึงจะไม่ละลายได้ในลิพิดแต่ถ้ามีขนาดเล็ก แล้วสามารถแทรกผ่านโมเลกุลของฟอสโฟลิพิดเข้าไปได้ค่ะ อย่างเช่นแก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ผ่านได้ ก็จะใช้ simple diffusion ได้ด้วยเช่นกัน นะคะ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้ตามโจทย์ค่ะ น่าจะตอบข้อไหนได้คะ ข้อนี้ก็ต้องตอบข้อ สี่ เห็นไหมคะ ก็คือเป็นการลำเลียงแก๊สค่ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ สามารถที่จะนำเข้าสู่เซลล์ได้โดยการแพร่แบบ ธรรมดานะคะ ตามเหตุผลที่ได้อธิบายไปแล้วค่ะ ต่อมานะคะมาดูโจทย์ในข้อที่ สี่ ค่ะ ข้อที่ สี่ นะคะ ถามว่าการลำเลียงสารในข้อใดที่ใช้วิธีการ exocytosis ค่ะ ถ้าในกรณีนี้ exocytosis คืออะไร ในกรณีนี้ exocytosis เป็นกรณีที่สารมีขนาดใหญ่ ใหญ่เกินที่จะผ่าน นะคะ เกินที่จะลำเลียงและผ่านชั้นฟอสโฟลิพิดนะของเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราต้องการจะลำเลียงสารที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ และ exocytosis ก็คือลำเลียงออกจาก เซลล์นะคะ โดยสร้างเป็นถุงจากเยื่อหุ้มเซลล์ อ่าก็จะเป็นกรณีในภาพสารต้องมีอนุภาคขนาดใหญ่ ดังนั้นถ้านำออกจากเซลล์และสารมีอนุภาคขนาดใหญ่ข้อนี้ก็น่าจะต้องตอบข้อ ข้อที่ สาม ถูกไหมคะ ก็คือการหลั่งเอนไซม์จากผนังของทางเดินอาหารเพื่อย่อยอาหารนะคะ ซึ่งเป็นการลำเลียงออกจากเซลล์ค่ะ ทีนี้ถ้าในกรณีที่จะนำสารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่เข้าสู่เซลล์ ตัวอย่างอย่างในตัวเลือกนี้ที่บอกว่าการโอบล้อมแล้วจับกินอาหารเข้าสู่เซลล์ของอะมีบา เราจะใช้วิธีการไหนได้บ้างนะคะ นักเรียนลองดูจากภาพนี้ค่ะ ถ้าในกรณีที่เป็นการลำเลียงสารเข้าสู่เซลล์โดยสร้างเป็นเวสิเคิลนะคะ นะสร้างเป็นถุงแล้วก็นำเข้าสู่เซลล์เพราะว่าสารมีอนุภาคขนาดใหญ่ เราจะใช้กระบวนการ endocytosis ค่ะ สามวิธีมีอะไรบ้าง หนึ่ง phagocytosis ค่ะ จะมีการยื่นนะคะเซลล์จะยื่นไซโตพลาซึมไป เป็น pseudopodium ก็คือเป็นลักษณะเท้าเทียมนะคะโอบล้อมอนุภาคของสารแล้วก็นำสารเข้าสู่เซลล์ในรูปของเวสิเคิล พิโนไซโทซิสค่ะ ถ้าพิโนไซโทซิสนี้ จะเป็นการลำเลียงสารที่อยู่ในรูปของสารละลายเข้าสู่เซลล์ค่ะ โดยเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยจะ เว้าเข้าไปในไซโตพลาซึมทีละน้อย จนกลายเป็นถุงเล็กๆนะคะ แล้วก็เข้าไปสู่เซลล์ได้ ส่วนวิธีสุดท้ายใช้ receptor ค่ะ มีความคล้ายกับพิโนไซโทซิสนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าในกรณีนี้จะต้องมีโปรตีนที่เป็นตัวรับที่เยื่อหุ้มเซลล์ แสดงว่าสารที่เราจะนำเข้าสู่เซลล์โดยต้องมี receptor รับ จะต้องมีความจำเพาะนะคะ จึงต้องจับกับโปรตีนตัวรับแล้วถึงจะเกิดการเว้าเข้านำเข้าเป็นถุงเข้าสู่เซลล์ได้ ดังนั้นถ้าพิจารณาอีกครั้งตามโจทย์นะคะ ที่ครูถามไว้เมื่อสักครู่ว่า แล้วการโอบล้อมแล้วจับกินอาหารเข้าสู่เซลล์ของอะมีบาจะใช้วิธีไหน นักเรียนพอบอกได้ไหมคะ ต้องใช้วิธีไหน อ่าก็ต้องใช้การ ลำเลียงนะคะ แบบ ฟาโกไซโทซิสนะคะ โอเค สำหรับในกรณีที่เป็นในเรื่องของการทดลองนะคะ ที่ศึกษา เกี่ยวกับการลำเลียงสารนะเข้าสู่เซลล์ อ่ะเราอาจจะทำการทดลองโดย ทำออสโมมิเตอร์อย่างง่ายนะคะ ถ้านักเรียนดูจากภาพนี้ค่ะ จะใช้ไข่ไก่ นะคะ มีการกระเทาะส่วนของเปลือกนะคะ ด้านด้านด้านล่างนะ แล้วก็ให้เหลือแต่ส่วนที่เป็นเยื่อหุ้มไข่ขาวนะคะ จากนั้นค่ะ ก็มีการเจาะรูด้านบน นะ เอาหลอดกาแฟเนี่ยค่ะ หลอดมาเป็นหลอดพลาสติกนะคะ เจาะรูด้านบนแล้วก็เสียบเข้าไป นะจากนั้นก็ปิดรอยรั่วเนี่ยให้มิดด้วยการใช้เทียนนะคะ ใช้น้ำตาเทียน แล้วก็มาวางเอาไว้บนภาชนะใส่น้ำให้น้ำสัมผัสกับเยื่อค่ะ ถ้าเวลาผ่านไปจะแสดงให้เห็นว่าน้ำเกิดการ ออสโมซิสนะคะ ดันผ่านส่วนของเยื่อ หุ้มไข่ขาว ซึ่งมีสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่านเห็นไหมคะ แล้วก็เข้าสู่เซลล์ไข่ จากนั้นก็ดันสูงขึ้นมาตามหลอดพลาสติกตรงนี้ได้ค่ะ แสดงให้เห็นว่ากระบวนการนี้คือการออสโมซิสนะคะ เป็นแรงดันที่เกิดจากการออสโมซิสค่ะ ถ้าหนูนักเรียนลองดูนะคะว่ากระบวนการออสโมซิสเนี่ยคืออะไร จากภาพนี้ค่ะ จะเห็นว่าการออสโมซิสเป็นการ เคลื่อนที่ของน้ำนะจากบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารละลาย ต่ำไปสูง นะคะก็คือจากบริเวณที่มีน้ำมากไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อยกว่า นะคะบางบางครั้งเราอาจจะกล่าวได้เลยว่าการออสโมซิสก็เป็นการเหมือนเป็นการแพร่ของน้ำนะคะผ่านเยื่อเลือกผ่านนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากภาพนี้การออสโมซิสนะคะ จะเป็นความรู้ที่เราสามารถนำมาบ่งบอกถึงสภาพของเซลล์ที่อยู่ในสารละลายชนิดต่างๆได้ค่ะ จากภาพเปรียบเทียบกันค่ะระหว่างเซลล์สัตว์กับเซลล์พืช นะคะถ้าเซลล์สัตว์ ตัวอย่างเช่นเซลล์เม็ดเลือดแดงเห็นไหมคะและด้านล่างเป็นภาพของเซลล์พืช ถ้าหากว่าเรานำเอาเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยมาไว้ในสารละลายที่เป็น hypotonic solution ก็คือเป็นสารละลายที่มีความเข้มข้น ของสารละลายเนี่ย ต่ำกว่าความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าน้ำเนี่ยจะเกิดการออสโมซิสเข้าสู่เซลล์ และเซลล์อาจจะเต่งจนแตกได้เห็นไหมคะ แต่ถ้าไว้ใน isotonic solution สภาพของเซลล์ก็สมดุลพอดี ในขณะที่ถ้าไว้ใน hypertonic solution ก็คือสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงกว่าความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์ เซลล์ก็จะอยู่ในสภาพเหี่ยวเสียสภาพนะคะ แต่ถ้าเป็นในเซลล์พืช นะถ้าเรานำเอาเซลล์พืชมาไว้ใน hypotonic solution ก็คือมาไว้ในสารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำกว่าความเข้มข้นของสารละลายภายในเซลล์ถึงแม้ว่าน้ำจะเกิดการออสโมซิสเข้าสู่เซลล์ แต่เซลล์ก็จะไม่แตกไม่เสียสภาพ นะคะเพราะมีแรงต้านจากผนังเซลล์ช่วยเอาไว้นะคะ ในขณะที่ ถ้าไว้ใน isotonic solution สภาพเซลล์ก็สมดุลนะคะแต่ถ้าไว้ใน hypertonic solution อ่ะเซลล์ก็จะ มีการเหี่ยวเห็นไหมคะตามภาพนี้แต่ก็จะไม่เสียสภาพเพราะมี ผนังเซลล์ที่ช่วยเอาไว้ค่ะ ความรู้ในเรื่องของการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์นี้ค่ะ ก็จะนำมาอธิบายในเรื่องของการรักษาดุลยภาพของสารได้ ลองดูตัวอย่างโจทย์ข้อนี้นะคะ การรักษาดุลยภาพของของร่างกายค่ะขออภัยนะคะ ในสภาวะที่อากาศร้อนและแห้งแล้งนะคะ เมื่อร่างกายขาดน้ำถามว่าจะมีกลไกในการรักษาสมดุลของน้ำอย่างไร นักเรียนลองดูค่ะ ตามข้อนี้ ความรู้พื้นฐานที่ต้องรู้คืออะไรค่ะ จะเห็นว่า สมองส่วนไฮโปทาลามัสนะคะจะมีการ สร้างฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ สร้างฮอร์โมนนะจากนั้นค่ะก็จะส่งผ่านส่วนของปลายประสาทนะคะ ของใยประสาทแอกซอนเนี่ยของกลุ่มที่เป็น neurosecretory cell จากไฮโปทาลามัส แล้วก็ฮอร์โมนนี้จะไปเก็บเอาไว้ที่ต่อมใต้สมองส่วนหลังนะคะ posterior pituitary นะ ฮอร์โมนชนิดนี้ค่ะที่เกี่ยวกับการรักษาสมดุลน้ำก็คือ เอ ดี เอช นะคะย่อมาจาก antidiuretic hormone ฮอร์โมนชนิดนี้จะทำหน้าที่กระตุ้นนะการดูดกลับน้ำที่ท่อหน่วยไตค่ะ แล้วก็จะมีผลที่ท่อรวมเป็นส่วนใหญ่มีผลเล็กน้อยบริเวณท่อขดส่วนปลาย เพราะฉะนั้นเวลาที่ร่างกายขาดน้ำค่ะ อากาศร้อนแห้งแล้งร่างกายขาดน้ำค่ะ ความเข้มข้นของเลือดก็ต้องสูงขึ้นถูกไหมคะ ฮอร์โมน เอ ดี เอช นะก็จะหลั่งมาจากต่อมใต้สมองส่วนหลัง เพิ่มขึ้นนะคะเพื่อที่จะทำให้ท่อหน่วยไตเกิดการดูดน้ำกลับเข้าสู่กระแสเลือดมากขึ้น นะดังนั้นค่ะถ้าพูดถึงอวัยวะที่สำคัญในเรื่องของการรักษาสมดุลน้ำก็คือไต นะจากภาพค่ะอันนี้นะเป็นภาพของไตหมูนะคะ ไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่รูปร่างเนี่ยคล้ายกับเมล็ดถั่วนะคะขนาดก็ประมาณ สิบคูณหก เซนติเมตรแล้วก็หนาประมาณ สาม เซนติเมตรค่ะมีอยู่สองข้าง นะคะ Renal artery เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจแล้วก็นำเลือดเข้าสู่ไต นะคะมากรองมากำจัดของเสียมาผ่านกระบวนการต่างๆที่ไต จากนั้นค่ะก็จะนำเลือด ออกจากไตแล้วกลับเข้าสู่หัวใจก็นำออกไปทาง renal vein นะคะ พวกสารต่างๆนะที่ผ่านกระบวนการต่างๆของไตแล้วก็จะส่งผ่านท่อไต ไปที่กระเพาะปัสสาวะนะคะรอการขับออกต่อไป ถ้าเราผ่าไตผ่าครึ่งนะคะก็จะพบว่า ในเนื้อไตเนี่ยประกอบไปด้วยทั้งชั้นในนะคะเนื้อไตชั้นในก็คือเมดูล่าแล้วก็ด้านนอกก็เป็นคอร์เทกซ์ลักษณะตามภาพนะคะ ภายในเนื้อไตแต่ละข้างอะค่ะ จะประกอบไปด้วยหน่วยไตนะคะ ประมาณ หนึ่ง ล้านหน่วย หน่วยไตหรือว่าเนฟรอนนะคะ เนฟรอนเนี่ยประมาณ หนึ่ง ล้านหน่วย ในส่วนของหน่วยไตก็จะประกอบไปด้วยโกลเมอรูลัส ก็คือกลุ่มของหลอดเลือดฝอยนะ หุ้มเอาไว้ด้วยเยื่อโบรแมนแคปซูลนะคะ แล้วก็มีท่อหน่วยไต ซึ่งประกอบไปด้วยท่อขดส่วนต้นนะคะ Loop of Henle แล้วก็ส่วนที่เป็นท่อขดส่วนท้ายนะคะ อ่ะ มาดูกระบวนการกันค่ะ กระบวนการที่เกิดขึ้นนะ บริเวณ เนฟรอน หรือว่าหน่วยไตเนี่ยค่ะ อย่างแรกเลย filtration คือการกรองค่ะ พวกสารขนาดเล็กๆ น้ำยูเรียกลูโคสนะคะ แล้วก็พวกกรดอะมิโนแร่ธาตุนะ พวกนี้ที่มีขนาดเล็ก จะสามารถที่จะกรองแล้วผ่านโกลเมอรูลัส ผ่านโบแมนแคปซูลไปที่ส่วนของท่อหน่วยไตได้ แต่ถ้าสารใดที่ยังคงมีประโยชน์อยู่ ตัวอย่างเช่นน้ำ ยูเรีย กลูโคส แล้วก็แร่ธาตุนะคะ ถ้ามีประโยชน์อยู่ก็จะถูกดูดกลับค่ะ ดูดกลับเข้าสู่หลอดเลือดฝอยที่สารพันท่อหน่วยไตเอาไว้ ในขณะเดียวกันนะ ก็จะมีการหลั่งด้วยก็คือมี secretion ค่ะ เป็นกระบวนการที่ลำเลียงสารจากหลอดเลือดฝอย ที่อยู่แนบชิดกับท่อหน่วยไตเนี่ย เข้าสู่ของเหลวระหว่างเซลล์ แล้วก็หลั่งเข้าสู่ท่อหน่วยไตได้ อย่างพวกไฮโดรเจนไอออนหรือแอมโมเนียมไอออน ซึ่งในเรื่องของ secretion หรือการหลั่งเนี่ยค่ะ นะ ก็จะมีผลสำคัญเกี่ยวกับการรักษาดุลยภาพของกรดเบสในเลือดด้วย ลองดูที่ตัวอย่างโจทย์นะคะ ข้อที่ หก ถ้าค่า พี เอช ของเลือดนะ มีค่าเท่ากับ หกจุดเก้า ถามว่าร่างกายเนี่ยจะมีการรักษาดุลยภาพกรดเบสอย่างไรค่ะ เวลาที่มีค่า พี เอช ที่ลดต่ำเกิดจากอะไรนะคะ เอ่อ นะ จะเห็นว่านะ เวลาที่มีค่า พี เอช ที่ต่ำกว่า พี เอช ปกติค่ะ ปกติ พี เอช ของเลือดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสามห้า ถึง เจ็ดจุดสี่ห้า นะคะ มันตอนนี้ พี เอช ของเลือดลดต่ำ เราจะสังเกตเห็นได้ว่ากระบวนการในข้อนี้คือจะมีการเพิ่มอัตราการหายใจนะคะ เพื่อเพิ่มค่า พี เอช ในเลือดนะ ถามว่าแล้วทำไมเลือดถึงมีสภาวะแบบนี้ อย่างเวลาที่เรามีการออกกำลังกายนะคะ แล้วมีกระบวนการที่สลายสารอาหารระดับเซลล์เพิ่มมากขึ้นเนี่ยค่ะ จะเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมคะ อ่ะ คาร์บอนไดออกไซด์เมื่อเวลาที่ลำเลียงออกจากเซลล์และทำปฏิกิริยากับน้ำเกิดกรดคาร์บอนิก แตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนบ่งบอกความเป็นกรดที่มากขึ้นถูกไหมคะ อ่ะ ก็จะส่งผลให้ตอนนี้ค่า พี เอช ของเลือดเนี่ยอาจจะลดต่ำกว่าปกติได้ กลไกอย่างหนึ่งเลยที่มีประสิทธิภาพสูงมากในการรักษาดุลยภาพก็คือการทำงานของไต ที่ครูพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือกลไกของการหายใจค่ะ นะ สมองส่วน medulla oblongata นะ ร่วมกับพอนนะคะ จะมากระตุ้นส่วนของกระบังลม แล้วก็กล้ามเนื้อที่ยึดกระดูกซี่โครงนะคะ ทำให้มีการเพิ่มอัตราการหายใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นสังเกตเลยว่าถ้าเราออกกำลังกาย หรือว่าหลังการออกกำลังกายใหม่ๆ บางทีเราจะหอบหายใจถี่ เพื่อที่จะเกิดการขับเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป มากขึ้นนะคะ เพื่อลดสภาวะความเป็นกรดของเลือดลงนะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้า พี เอช ของเลือดไม่สมดุลถามว่าร่างกายจะรักษาสมดุลกรดเบสยังไง ข้อนี้ข้อที่เจ็ดต้องตอบข้อไหนคะ อ่ะ ก็ต้องมีการ เพิ่มอัตราการหายใจไหมคะ ถ้าหากว่าเลือดมีสภาวะที่เป็นกรด ในที่นี้ใช้คำว่าเป็นกรดมากกว่าปกตินะ เพื่อลดปริมาณของคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเราพิจารณาสภาวะของเลือด เวลาที่เกิดการออกกำลังกายใหม่ๆ นะ ถามว่าข้อใดที่ถูกต้อง ค่า พี เอช ของเลือดหลังออกกำลังกายต้องลดลง ดังนั้นข้อกอไก่ตัดทิ้งเลย ข้อนี้ตอบได้เลยคือข้อสี่ เห็นไหมคะ หลังออกกำลังกายความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ต้องเพิ่มขึ้น ในขณะที่ความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดก็จะลดลง อันนี้ก็สอดคล้องก็ต้องตอบข้อสี่ตามนี้นะคะ อ่ะ ดุลยภาพอีกด้านหนึ่งก็คือสมดุลในเรื่องของอุณหภูมิค่ะ ถ้าอุณหภูมิ ของสิ่งแวดล้อมสูงขึ้นหรือต่ำลง ร่างกายก็ต้องมีการรักษาสมดุลอุณหภูมิถูกไหมคะ ถ้าอุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้นเป็นไปตามสภาพแวดล้อม สมองส่วนไฮโปทาลามัสค่ะ ก็จะมีการสั่งการไปที่ หนึ่งนะไปที่หลอดเลือดไหมคะที่ผิวหนังเนี่ยให้มีการขยายตัวนะเพื่อที่จะ ทำให้สูญเสียนะพวกความร้อนออกไปได้มากขึ้นเป็นการระบายความร้อนนะคะ ลดอัตราเมตาบอลิซึมนะคะแล้วก็เพิ่มการการขับเหงื่อนะคะ แต่ถ้าอุณหภูมิของร่างกายลดต่ำลงเมื่อไหร่กระบวนการก็จะตรงกันข้ามดังนั้นข้อนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงกลไกการรักษาสมดุลอุณหภูมิในร่างกายมนุษย์ถามว่าข้อใดถูกต้อง ข้อนี้ต้องตอบข้อ สองเห็นไหมคะก็คือว่าถ้าหากว่าอุณหภูมิของร่างกายลดลงปั๊บหลอดเลือดฝอยที่ผิวหนัง จะต้องหดตัวเห็นไหมคะคือตรงกันข้ามจะได้สูญเสียความร้อนออกไปน้อยลง และเพิ่มอัตราเมตาบอลิซึมค่ะเพราะเราต้องการพลังงานมากขึ้นนะให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ขณะที่สิ่งแวดล้อมถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นก็ต้องมีกลไกรักษาสมดุลอุณหภูมิอย่างไร ข้อนี้ต้องตอบข้อไหนคะต้องตอบข้อ หนึ่งถูกไหมคะก็คือต่อมเหงื่อเนี่ยก็ต้องมีการสร้างเหงื่อเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ลดอัตราเมตาบอลิซึมลง วันนี้นะคะก็เวลาหมดแล้วนะคะ พบกันใหม่นะใน part ต่อไป นะคะสวัสดีค่ะ